สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับกระต่ายพระเครื่องนะคะ น้องมีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลย อันนี้เป็น EP ที่ 11 นะคะ ได้มา 1 ชุดเหมือนเดิมเลยนะคะ ได้มา 1 ชุดเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มส่ององค์แรกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่ององค์แรกกันเลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้เป็นองค์แรกนะคะ ส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ หลวงปู่ทวดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ดูให้ชอบใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้รายการที่ 1 นะคะ 300 บาท รายการที่ 1 นะคะ 300 บาท นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 เป็นพิมพ์เหมือนนางพญานะคะ เป็นนางพญานะคะ ส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ อันนี้รายการที่ 2 นะ รายการที่ 2 นะคะ องค์ละ 300 บาท องค์ละ 300 บาทนะคะ รายการที่ 2 นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 รายการที่ 3 เป็นหลวงพ่อพรหม เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อพรหมแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ 3 มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกัน รายการที่ 3 ดูเนื้อดูคราบแบบนี้เลยนะพี่นะ ดูเนื้อดูคราบแบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆดูกันไปนะคะ วันนี้ก็ได้มา 1 ชุด อันนี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 3 ต่อไปรายการที่ 4 เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่แบบนี้นะคะ อันนี้เหมือนมีตะกรุดมาด้วยนะคะ องค์นี้เหมือนมีฝังตะกรุดมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูให้ชมเนื้อกันนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 4 นะ ขอ 300 บาทค่ะ ขอ 300 บาทค่ะ รายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 นะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ เป็นด้านหลังแบบนี้เลย อันนี้เป็นขอบนะคะ แบบนี้เลย องค์ละ 300 บาทค่ะ องค์ละ 300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 5 รายการที่ 5 เป็นเต่า เป็นเต่าเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นเต่าเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 5 มาส่องให้ชมเนื้อใกล้ๆกันนะคะ มาส่องให้ชมเนื้อใกล้ๆกันนะคะ อันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อนะ ลองดูให้ชอบใจนะคะ เต่าก็ประมาณนี้เลยนะคะ องค์เต่าก็ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 5 นะ รายการที่ 5 นะคะ 300 บาทพอค่ะ ต่อไปรายการที่ 6 รายการที่ 6 เป็นพระเนื้อ เหมือนเป็นเนื้อโลหะนะคะ แต่เขาเก่ามากเลยนะคะ องค์นี้เก่ามากเลยนะคะ เดี๋ยวลองส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆนะคะ ส่องให้ดูเนื้อกันใกล้ๆนะคะ ชมความสวยของท่านให้ดูนะ ชมความสวยของท่านให้ดูนะคะ อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ รายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 นะ ขอ 300 บาทค่ะ ขอ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 7 รายการที่ 7 เป็น อุ๊ย ร่วงไปแล้ว รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 เป็นแบบนี้เลย เป็นพระร่วง เฮ้ย พระร่วงจริงๆพี่ มีรอยจานด้านหลังด้วยนะคะ เป็นพระร่วงนะ ส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะ องค์ละ 300 บาทค่ะ องค์ละ 300 บาทนะคะ ส่องให้ดูด้านหลังมีรอยจานมาด้วยนะคะ ด้านหลังมีรอยจานมาด้วยนะคะ องค์นี้ 300 บาทค่ะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นะ เป็นพระร่วงนะคะ ต่อไปรายการที่ 8 ต่อไปรายการที่ 8 เอาเป็นหลวงปู่เขียนนะคะ เอาเป็นหลวงพ่อเขียนนะ เก่าๆสวยๆแบบนี้มาส่องเนื้อให้ชมใกล้ๆกันเลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้มาส่องเนื้อให้ชมใกล้ๆกันเลยนะคะ นี่นะหลวงปู่เขียนนะ ค่อยๆดูค่อยๆตัดสินใจนะคะ พี่ๆดูให้ชอบใจนะคะ องค์นี้รายการที่ 8 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 8 นะคะ หลวงปู่เขียนนะ 300 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 9 รายการที่ 9 เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่ 9 เป็นพระกิ่งแบบนี้นะ ขอ 300 บาทพอค่ะ องค์นี้ขอ 300 บาทพอนะคะพี่ ให้ดูความสวยนะคะ ให้ดูความสวยของพระกิ่งนะคะ อันนี้เป็นพระกิ่งพระเก่าเนื้อดำๆสวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อดำๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ300 บาทค่ะ300 บาทนะคะพี่ องค์นี้องค์ที่9นะคะ องค์นี้เป็นองค์ที่9นะ ต่อไปองค์ที่10องค์ที่10เป็นองค์หลวงพ่อรวย เป็นองค์หลวงพ่อรวยแบบนี้เลยนะคะ วัดตะโกด้วย มาส่องหน้าให้ดูกันนะคะ จมูกยังร้อยอยู่นะพี่นะ จมูกยังร้อยอยู่นะคะ ดูสิ ดูความสวยของจมูกท่านด้วยนะพี่ นี่นะคะ ด้านหลังแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ใต้ฐานนะ หลวงพ่อรวยนะ300 บาทค่ะ หลวงพ่อรวยองค์ละ300 บาทนะคะ ต่อไปหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินองค์นี้ หลวงพ่อเงินใช่ไหมเนี่ยองค์นี้ ลองส่องลองดูให้ชมกันนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ 11นะคะ เอาแค่300 บาทพอค่ะ300 บาทพอ พี่ๆดูนะคะ เผื่อมีมุมแบ่งปันกันไปนะคะ พระบ้านๆของน้องนะ รอบนี้ได้มาแบบนี้เลย รอบนี้ได้มาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่มั่นใจนะคะว่าหลวงพ่ออะไรนะ พี่ๆดูให้ชอบใจนะคะ อันนี้เป็นรายการที่11ค่ะ300 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่12รายการที่12เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ ใส่กรอบเลี่ยมมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เหมือนเขาใช้งานมาด้วยนะพี่ องค์นี้เหมือนเขาใช้งานมาด้วยนะคะ มาส่องให้ดูกัน มาส่องให้ดูความสวยนะคะของเนื้อเหรียญนะคะ มาส่องให้ดูความสวยของเนื้อเหรียญนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นพระผงพี่ ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เป็นพระผงนะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ ด้านหลังแบบนี้เลย ด้านหลังมีตัวยันหลวงปู่ชัดเจนอยู่ทุกตัวนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ หลวงปู่โต๊ะ ให้ดูความสวยของยันแบบนี้เลย ให้ดูความสวยของยันแบบนี้เลยนะคะ รายการที่12ค่ะ รายการที่12เอาแค่300 บาทพอค่ะ เอาแค่300 บาทพอค่ะ ต่อไปรายการที่13รายการที่13สำหรับพี่ๆที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมอยู่นะคะ รุ่นนี้เสริมดวงเสริมราศีค่ะ รุ่นนี้เสริมดวงเสริมราศีนะ รายการที่14ค่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ค่ะพี่ขออภัยด้วยนะคะ รายการที่13นะคะเอาเป็นเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ขอแค่300บาทค่ะ ขอแค่300บาทค่ะเสริมดวงเสริมราศีนะคะ300บาทรายการที่13ต่อไปรายการที่14เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่14เป็นพระสมเด็จนะคะแบบนี้เลย ส่องให้ดูเนื้อกันนะคะมาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ อุ้ยเนื้อสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขยับไฟให้ดูกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้ เนื้อพระสมเด็จนะคะแบบนี้เลยองค์ละ300บาทค่ะ องค์ละ300บาทรายการที่14นะคะรูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์หาน้องได้นะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะพี่ ขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะอันนี้เป็นรายการที่14นะ300บาทค่ะ ต่อไปรายการที่15ต่อไปรายการที่15อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อเขียวๆอย่างนี้นะคะ มีคราบเขียวแบบนี้นะคะรายการที่15นะ ส่องให้ดูใกล้ๆกันนะคะองค์นี้ขอ 400บาทพี่ องค์นี้ขอ400บาทนะคะรายการที่15หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ ขอแค่400บาทค่ะถ้าชอบยังไงถ้าชอบถ้าสนใจยังไงนะคะองค์นี้400บาทนะคะหลวงพ่อเงิน รายการที่15ต่อไปหลวงพ่ออันนี้เป็นหลวงพ่อไปปะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อไปนะคะได้เหรียญมาแบบนี้เหรียญนี้ได้มาแพงนิดนึงนะพี่นะ เหรียญนี้ได้มาแพงนะคะเหรียญนี้ ติดมา เอามาติดมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะ องค์นี้ขอที่500บาทค่ะ องค์นี้ขอที่500บาทนะคะสำหรับหลวงพ่อไปนะรายการที่16นะคะ รายการที่16นะคะ ดูความสวยนะคะดูความสวยของเหรียญนะ สวยๆแบบนี้เลยขอที่500บาทนะคะองค์นี้ขอที่500บาทนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายเป็นพระ หลวงพ่อทองนะคะเป็นพระหลวงพ่อทอง หลวงพ่อทองที่ไหนเนี่ย ลองดูกันให้ชอบใจนะคะ อันนี้มาส่องให้ดูกันละกันค่ะ มาส่องให้ดูเนื้อละกันค่ะ องค์นี้ 300 บาทค่ะ องค์นี้ 300 บาทพอค่ะพี่ องค์นี้ 300 บาทพอค่ะ หลวงพ่อทององค์สุดท้ายนะคะ รายการที่ 10 ที่เรียกว่าอะไรนะ 17 ค่ะ รายการที่ 17 นะคะ หลวงพ่อทองแบบนี้เลยนะคะ 300 บาท ต่อไปมีนาฬิกาติดมาด้วย เผื่อพี่ๆชอบใจนะคะ นาฬิกา เผื่อพี่ๆชอบใจนะ เรือนนี้ขอที่ 800 บาทนะคะ เรือนนี้ขอที่ 800 บาทนะคะ ได้มาแบบนี้เลย ได้มาแบบนี้เลยนะคะ ลองส่องให้ดูก็ได้ค่ะ นี่นะ 800 บาทนะคะ 800 บาท ดูให้ชอบใจนะคะพี่ ดูให้ชอบใจนะคะ เรือนนี้ 800 ขอที่ 800 บาทนะคะ อันนี้ก็ครบแล้วทุกรายการนะคะ ถ้ายังไงน้องก็จะหาพระบ้านพระสวยๆ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องนะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ